สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรามาอยู่กับเกม Dead by Daylight ไม่ใช่ Arena Breakout ครับทุกคน โอเคผมใส่หมวกอะไรมาไม่รู้แต่ว่าโอ้ my friend ผมตามเพื่อนนะเพื่อนไปไหนไม่รู้แต่ผมตามเพื่อนหมดอะ โอเคทุกคนด่านนี้มันเป็นด่านที่ผม What ทำไมเพื่อนเร็วจังเฮ้ย กระสุนเฉียวตูด กระสุนเฉียวตูดผมเอาผมเปิดไม่ได้ อ๋อ my friend คุณรูดไปแล้วเหรอ ไม่น่ามีอะไรให้ผมรู้แล้วนะตรงนี้ โอเคน่าจะ นะ ไม่อยากเป็นกระสุนเลยอะ โอ้ shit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  ผมต้องปาแล้วว่ะไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง เมื่อกี้น่าจะคนอะขาผมแบบ <laughs> เดี้ยงข้างหนึ่งอะ ยิงไกลแล้วผมใส่หมวกอะไรของผมเนี่ยหมวกนักบินป่ะไม่รู้อะแย่ละ ผมยังไม่อยากตุยตอนนี้ Help me please ผมปิดอยู่โอ้ help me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  please help me please yeah baby โอเค โอเค thank you โอ้โหเกือบตายเกือบตาย ดีนะที่มีเพื่อนอยู่ตรงนี้ Thank bro ผมต้องหลีกหนีจากประตูก่อนไม่ไหววะเจ็บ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  มียา ผมเอายามาเยอะนะ เอายามาเยอะอะไรกับเขาต้องใช้พี่ไม่เอาอะไรมาเลยนี่ โอ้ไม่ไหววะ <laughs> ไม่ไหววะ พี่ตื่นเต้น โอเคเอาขึ้นนี่เลยแล้วกัน ขากับเอวเหรอเจ็บนะไม่มี นั่นอะไม่มี มียาไหม มียาไหมมีกระสุนแทนแต่ไม่มียา พี่เจ็บน้องพี่ขอยาหน่อย
I need to fix a broken limb.
มีให้ พี่ไหมน้อง โอ้ thank you โอเค เปิดก็เปิดมา ล็อกอยู่ เปิดไหม เปิดมา เปิดดี เปิดดี ผมรักษาก่อนแล้วกัน ไม่ไหวว่ะ โห ตั้งคิวเพื่อนเบอร์หนึ่งใจดีมากครับ ผมไม่รู้ด้านหลังเข้าได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมล็อกด้านหน้าแล้วนะ โอเค โอเค น่าจะเข้าทางเดียว เข้ามาไหม ผมรักษาเลยแล้วกัน โอเค โอเค โอเค
Thanks.
โอเค
Understood.
เล่นกันได้ยาวอย่างนี้ เอ้ยผมต้องแอดแล้วว่ะนี่ใจดีเกิน ให้ผมไม่เตรียมตัวเองละ <laughs> ใช่ใช่ผมไม่เตรียมตัวเอง <laughs> โอเคเพื่อนล็อกอยู่นะ ไอ้เบอร์สี่นี้มันฆ่าเราหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยนี่เหรอครับพี่ชาย เฮ้ย คนไทยนี่หว่า <laughs> ขอบคุณมากครับ เบอร์หนึ่ง เข้าไหมเนี่ยเอ่ย เข้าไหมเอ่ย ผมขอดูรอบๆก่อนแล้วกัน เข้าได้ทางเดียวนะ น่าจะไม่มาแล้วปะ ผมยังไม่ทันได้เล่นเลยอ่ะ ผมก็เจ็บซะแล้วอ่ะ คนไทยสองคนเลยนี่ ผม หิวน้ำนะ
Understood. Attack!
โอเคโอเค
Understood.
ไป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 ผมตามพี่ชายไปเลย ปกติผมไม่ได้อย่างนี้ไง พี่ชายว่าไงผมว่างั้นอะ ไปครับ เอ้าแล้วผมเจ็บอยู่คนเดียว พี่ชายอยู่ไหนเนี่ย พี่ชายเบอร์หนึ่ง เออ เราไปด้วยกันครับพี่ชาย โอ้ย พี่ชาย ผมขอรูทบ้างเด้อ แบ่งผมบ้าง แบ่งผมบ้าง ผมไม่มี ผมขอยากระสุนก็ได้ครับ เออ อันนี้ก็ได้ เอ้ย มันพกมาเยอะจังวะ พกมาเยอะจริง พกมาเยอะจริง ต้องเปลี่ยน เป่าว่างนะ M24 M24 ผมขอหนึ่งแล้วกันพี่ชาย ไปครับ พี่ชายอยู่ไหนอะโอเค ไปครับพวก ไปครับพวก โอ้โห ถ้าไม่ได้พี่ชายเบอร์หนึ่งนี่ผมตายแล้วเนี่ย ต้อง thank you หลายเดี๋ยวพวก โอเค ผมตามไปนะ ผมจะเป็นผู้คนตามให้ดี โอ้ย พี่ชายเบอร์สามอย่าบังผมครับ เหมือนจะเป็นบอทพี่ชาย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมเหนื่อย ผมเหนื่อย วิ่งเร็วเกิน โอเค พักก่อน พักก่อน เช็คกระสุนนะ กระสุนเต็มนะ เกือบเต็ม ไปครับ ไปครับ ก็คือถ้าคลิปนี้แบบ ถ้าผมตายหรือว่าอะไรผมก็โอเคแล้วแหละ ผม เจอคนโอเคอะ ไม่รู้ดิ โอเค อ้า ผู้จัดการเหรอ โอเค ผมโมซิปืนกระโปงดีว่ะ เอ้ย พี่ชายบอกเอ้ยน้องชาย ไอ้น้อง ไอ้น้อง ยิงอะไรวะ เฮ้ย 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 อันนี้ของจริงวะ แต่แขนผมไปแล้วอ่ะพี่ ผมตามเบอร์หนึ่งนะ เบอร์หนึ่งน่าจะเซียน เบอร์หนึ่งรู้ศพอยู่ โอ้โห ทุกคน อะไรกันตึงจังวะเพื่อน แล้วไงต่อแล้วไปไหนต่อผมขอดูแมปก่อนนะ ไม่เข้าคลังแสงนะเพื่อนเพื่อนไม่เข้า งั้นผมขอฮิวก่อนแล้วกัน โอเคมีแต่บอทนะตรงนี้มีแต่บอท ทำเครื่องหมายสถานที่ โอเคโอเคลุยเลยครับเดี๋ยวผมตามไป ลุยเลยครับพี่ชายเดี๋ยวผมตามไป วู้ฮู้ อ๋อมาเล่นอย่างนี้มันก็สนุกเหมือนกันนะ เล่นเป็นทีมอะปกติผมไม่ค่อยมีทีมไง อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนโดนเหรอเสียงใครตาย โอ้ชิตโอ้ชิตโอ้ชิตชิดซ้ายเลยพี่ชาย ผมโดนอีกแล้ว พี่ชายผมไม่มีกระสุนไม่มีอะไรเลยสโมกก็ไม่มี เดี๋ยวผมจัดการให้
Understood.
ไหวเปล่า เห็นอยู่เห็นอยู่ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเล็งให้อยู่ล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่ Oh my god oh my god ข้ามมามียุทธภัณฑ์ที่นี่ไม่ข้ามไปไม่ได้ข้ามไปไม่ได้ เฮ้ยพี่ชายขอโทษพี่ชายขอโทษ พี่ชายผมไม่ไหววะ ขอโทษขอโทษพี่ชายผมไม่ไหววะ ผมก็ตัวไม่รอดผมก็ตัวไม่รอด เบอร์สามผมตายยังพี่ชายเบอร์สามเอ้ยพี่ชายเบอร์หนึ่งผมตายแล้วเอ้ยยังเฮ้ยใจเย็นพี่ชายเบอร์สามผมตายแล้วเหลือเบอร์หนึ่ง อย่า ใจเย็นใจเย็นใจเย็น พวกผมสไนกากอะดิ sorry นะพี่ชายเบอร์สาม
Follow me. Understood.
โอ้ไม่นะ ไหนๆพี่ก็ไปแล้วผมขอก่อนนะ ไหนๆพี่ก็ไปแล้วผมขอหน่อย ผมขอไปยืมใช้ก่อน ผมขอยืมใช้ก่อนพี่ชาย เดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวผมเก็บคืนนะครับ มีแต่ยาวอะ โอเค ไปนู่นกันละ โอเค เอ้ามันคนนี่ เอ้ามันคนนี่ ผมฮิวก่อน ผมไปไม่ถูกว่ะ โอ้พี่ชายผมตายเลย ขอโทษนะ ผมยังไม่ค่อยช่ำชองเท่าไหร่ อาจจะโดนยิงตายตรงนี้ก็ได้ใครไปรู้ มีสโมก เคยเล่น PUBG เปล่า แค่นั้นแหละ PUBG ทำอย่างนี้ PUBG ทำอย่างนี้ โอ้โหไปหมดเลยพี่ชายทั้งเบอร์1เบอร์3เบอร์4โอ้ผมจะล้างแค้นให้พี่ยังไงดี ผมไม่ได้ล้างแค้นแล้วผมไม่ได้ล้างแค้นแล้ว ผมตีมมากเลยโอเคครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบ ไม่รู้ทุกคนได้ชอบหรือเปล่าแล้วก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดูแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย